إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل ولا ضد ولا ند له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونظيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى كل رسول أرسله أما بعد عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي القدير فاتقوه قال الله تعالى وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون ขอความรักความเมตตาเอ็นดูปานีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่ พ่อแม่พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ทุกท่าน บรรดาผู้ที่มีความยำเกรง และผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลาย ซึ่งหัวข้อคุตบะห์ในวันนี้ กระผมใคร่ขอนำเสนอในเรื่องของการศึกษาความรู้ ในด้านของศาสนา เพราะการศึกษาหาความรู้ในด้านของศาสนานั้นเป็นสิ่งจำเป็น เหนือบรรดามุสลิมทุกคน ดังที่จะมีรายละเอียดแจ้ง ในข้างหน้า ก่อนอื่นเลยกระผมใคร่ขอกำชับ ตัวของกระผมเอง และทุกท่าน ให้ได้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ในอัลกุรอานนั้นอัลลอฮ์มีทรงใช้ให้ท่านนบีนั้น ได้ขอเพิ่มพูนสิ่งใดเลยเว้นเสียแต่ความรู้ เพราะแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า วะกุลร็อบบิซิดนีอิลมัน ใจความว่า โอ้องค์อภิบาล โปรดเพิ่มพูนความรู้แก่ข้าพเจ้าเถิด อายะที่หนึ่งร้อยสิบสี่ในซูเราะห์ตอฮา และด้วยกับอายะนี้มันได้ชี้ให้เห็นว่าความรู้นั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด หาใช่ทรัพย์สินหรือเกียรติยศหรือเงินทองไม่ ดังนั้นอัลลอฮ์ทรงแบ่งมุสลิมออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน โดยกลุ่มที่หนึ่งนั่นก็คือผู้ที่คอยปกป้องดูแลมุสลิม และอีกกลุ่มหนึ่ง นั่นก็คือผู้ที่พิทักษ์รักษาบทบัญญัติ ของอัลอิสลาม ซึ่งพวกเขานั้น ก็คือบรรดาผู้รู้ที่มีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนา ดังที่อิหม่ามอัตติรมีซี ท่านได้รายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่า มันคอรจะฟีตอลบิลอิลมี ฟะฮุวะฟีซะบีลิลลาฮิฮัตตายัรญิ ใจความว่า ผู้ใดออกไปแสวงหาความรู้ แท้จริงเขากำลังอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ จนกว่าเขาจะกลับ ซึ่งมันหมายถึงผลบุญที่เขาจะได้รับนั้น มันจะคล้ายกับผลบุญของผู้ที่ออกไปทำการญิฮาดในวิถีทางของอัลลอฮ์ เพราะความรู้ศาสนานั้นคืออาวุธที่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจะใช้ต่อสู้กับชัยฏอน และใช้ต่อสู้กับจิตใจและอารมณ์ใฝ่ต่ำที่มีอยู่ในตัวของเขา ด้วยกับความรู้ศาสนานี่แหละ ท่านจะแยกแยะได้ว่าสิ่งใดที่มันก่อประโยชน์สิ่งใดที่ให้โทษในอาคิเราะห์ ด้วยกับความรู้ศาสนานี่แหละ ท่านจะจำแนกออกได้ว่าระหว่างอีหม่านกับการกุฟรนั้น คืออะไร การเตาฮีดกับการชิริกนั้นคืออะไร ระหว่างการให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ กับการเปรียบเทียบพระองค์เหมือนกับสิ่งถูกสร้าง และด้วยกับความรู้ศาสนานี่แหละ ที่มันจะทำให้ท่านทั้งหลายนั้นรู้ว่าอัลลอฮ์นั้นไม่เสมอเหมือนกับสิ่งอื่นใด และไม่มีสิ่งถูกสร้างใดที่จะเสมอเหมือนกับพระองค์ทั้งสิ้น พระองค์นั้นไม่ใช่กายหยาบดังเช่นมนุษย์ และไม่ใช่กายละเอียดดังเช่นแสงและรัศมี และด้วยกับความรู้ศาสนานี้แหละ ที่มันจะทำให้ท่านทั้งหลายนั้นรู้ว่าอัลลอฮ์นั้นทรงมีโดยที่พระองค์นั้นไม่เหมือนกับสิ่งใดทรงมีโดยที่พระองค์นั้นไม่พึ่งพาสถานที่และทิศทางใดๆและความรู้ศาสนานี่แหละที่จะทำให้รู้ว่าอะไรที่ท่านนั้นควรพูดและควรพูดเพราะอะไรและตอนไหนที่ท่านนั้นควรจะนิ่งเงียบหรือนิ่งเงียบเพราะอะไร ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ดังนั้นจำเป็น จำเป็น ที่เรานั้นจะต้องให้ความสำคัญในการเรียน การสอนศาสนา เพราะช่วงเวลาที่ประเสริฐสุด ที่ควรค่าแก่การทุ่มเทนั้น มันคือช่วงเวลาแห่งการแสวงหาความรู้ จะไม่เป็นเช่นนั้นได้อย่างไรกันเล่า ก็ในเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้สอนเอาไว้ว่า มาลาอิกะฮ์จะทำการลดปีกของเขาลงแก่ผู้ที่แสวงหาความรู้ เพื่อแสดงออกถึงความให้เกียรติและยินดีในการปฏิบัติของเขา และจะไม่เป็นเช่นนั้นได้อย่างไรเล่า ในเมื่อท่านนบีนั้นบอกกับพวกเราและท่านทั้งหลายว่า จงศึกษาหาความรู้ตั้งแต่ในเปลจนกระทั่งถึงหลุมฝังศพ และรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวกับท่านอบูซัรว่า ยาอะบาซัรริน ละอันตักดูฟะตะตะอัลลัมอายะตันมินกิตาบิลลาฮิค็อยรุลละกะมินอันตุศ็อลลีมิอะตะรอกอะติน วะละอันตักดูฟะตะตะอัลลัมบาบันมินัลอิลมิค็อยรุลละกะมินอันตุศ็อลลีอัลฟะรอกอะติน ใจความว่า โอ้อบูซัร การที่ท่านนั้นออกไปศึกษาอายะหนึ่งจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์นั้น มันประเสริฐยิ่งกว่าการละหมาดสุนัตหนึ่งร้อยรอกอะห์ และการที่ท่านออกไปแสวงหาความรู้เพียงบทเดียว ย่อมดีกว่าการที่ท่านนั้นจะละหมาดสุนัตหนึ่งพันรอกอะห์ ดังนั้นหากท่านไม่ใช่ผู้ที่มุ่งมั่นในการศึกษารายละเอียดของวิชาการศาสนา อย่างน้อยๆก็อย่าได้ทำเฉยเมยกับเรื่องที่วาญิบที่จะต้องเรียน แต่วิชาความรู้ส่วนหนึ่งนั้น ถือเป็นวาญิบต่อผู้ที่อากิลบาลิกหรือคนมุกัลลัฟ ที่เขานั้นจะต้องศึกษาเล่าเรียน ดังที่ท่านอิหม่าม ท่านบัยฮะกี ได้รายงานว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ตอลบุลอิลมิฟะรีดะตุนอะลากุลลิมุสลิมิน ใจความว่าการแสวงหาความรู้นั้นเป็นฟัรดูเหนือมุสลิมทุกคน ส่วนหนึ่งจากความรู้ที่เป็นวาญิบนั้นก็คือ วิชาเตาฮีดหรือวิชาอะกีดะห์ และสิ่งที่จะทำให้คนคนหนึ่งนั้นเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริง รวมถึงเรื่องศาสนาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมุสลิมทุกคนนั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้เขาจะไม่รู้ไม่ได้ ดังที่ท่านอิบนุมุบารักท่านได้กล่าวว่า คนหนึ่งอย่าได้มุ่งกระทำสิ่งหนึ่ง นอกจากเขานั้นจะต้องมีความรู้ในสิ่งนั้นด้วยกับการสอบถามหรือการเล่าเรียน และเรื่องดังกล่าวนั้นถือเป็นวาญิบเหนือบรรดามุสลิมทุกๆคนทั้งชายและหญิงไม่มีจำกัดเพศไม่มีจำกัดอายุ และท่านอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบาน ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า วาญิบเหนือมุสลิมทุกคนที่เขานั้นจะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่จะทำให้เขานั้น ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด การปฏิบัติศาสนกิจภาคบังคับอาทิเช่นการถือศีลอด การจ่ายซะกาตเป็นต้น และนักวิชาการหะดีษก็ได้กล่าวเอาไว้เช่นกันว่ามุสลิมที่อักิลบาลิกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงจะเป็นทาสหรือจะเป็นเสรีชน ที่การทำความสะอาดการละหมาดและการถือศีลอดนั้นเป็นข้อบังคับสำหรับเขา วาญิบแก่เขานั้นจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ ในเรื่องราวเหล่านี้ ทั้งในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มเครื่องแต่งกาย เรื่องเพศเรื่องชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนั้นจะไม่รู้ไม่ได้ และเป็นฟัรดูที่เขานั้นจะต้องเรียน ดังนั้นท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ท่านจงเป็นผู้รู้ หรือไม่ก็ผู้ที่เรียนรู้ อย่าได้เป็นคนอื่น จากสองประเภทนี้ เหตุก็เพราะว่าท่านอาลีบินอบีตอลิบ ท่านได้กล่าวแก่ท่านกุเมนบินซียาดว่า อิฮฟัซ มาอะกูลุลัก อัลกุลูบุเอาอียะ คอยรุฮาเอาอาฮา จงจำสิ่งที่ฉันจะพูดกับท่านเอาไว้ให้ดี แท้จริงหัวใจนั้นคือภาชนะ และภาชนะที่ประเสริฐสุด นั่นก็คือภาชนะที่จัดเก็บสิ่งที่ดีที่สุดเอาไว้ และท่านอาลีบินอบีตอลิบก็ได้กล่าวต่อว่า อันนาซูซาลาซะตุน บุคคลทั้งหลายนั้นแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกัน ฟาลิมุนร็อบบานียุนกลุ่มแรกนั่นก็คือผู้รู้ผู้สอนที่เคร่งครัด วะมุตะอัลลิมุนอะลาซะบีลินะญา กลุ่มที่สองนั้นคือผู้เรียนบนหนทางแห่งการรอดพ้น วะฮะมะจุนรออาอุนอัสบาอุกุลลินาอิก และกลุ่มสุดท้ายนั่นก็คือผู้ที่โง่เขลา ที่เขานั้นใช้ชีวิตไปวันๆ โดยที่เขานั้นคอยตามทุกเสียงเรียกร้อง โอนอ่อนตามกระแสลมพัด พอพวกเขานั้น ลัมยัสตะดิอูบินูริลอิลมิ ปราศจากแสงสว่างของรัศมีแห่งความรู้ ดังนั้นกับผมอยากจะให้เราและท่านทั้งหลาย ได้โปรดเตือนใจของตนเองเสมอว่า ไม่มีใครเป็นผู้รู้มาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นจำเป็นที่เราจะต้องแสวงหาวิชาความรู้เหมือนดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ท่านได้สอนแก่พวกเราว่า อินนามัลอิลมุบิตตะอัลลุม ความว่า แท้จริงความรู้นั้นจะได้รับด้วยกับการศึกษาเท่านั้น และการที่ เรานั้นจะแสวงหาวิชาความรู้ ก็จำเป็นที่เรานั้นจะต้องเอามาจากผู้รู้ที่เชื่อถือได้ โดยที่เขานั้นรู้จริงในสิ่งที่สอน และรับเอาความรู้มาจากบรรดาผู้รู้ที่เชื่อถือได้เช่นกัน โดยเชื่อมโยงเป็นสายโซ่ไปจนถึงบรรดาซอฮาบะห์ ซึ่งพวกท่านเหล่านั้นก็ได้รับเอาความรู้มาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะศาสนาของเรานั้น มีการถ่ายทอดและก็เชื่อมโยงจากรุ่นสู่รุ่นไม่ใช่การคิดเองเออเองขึ้นมา ซึ่งในปัจจุบันนี้มีผู้คนไม่น้อยเลย ที่เขานั้นจะชอบแต่งตัวเหมือนกับผู้รู้ อยากให้คนทั่วไปนั้นเชื่อว่าเขานั้นเป็นผู้รู้ โดยตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของตน และเขาก็ได้หลงกลชัยฏอน เขาจึงพูดเรื่องศาสนาตามความคิดของเขาเอง แท้จริงเขาเหล่านั้นคือผู้ที่หลงผิด และทำให้คนอื่นหลงผิดตามเขาไปด้วย บางคนได้ทำการอธิบายอายะหนึ่งโดยเข้าใจแบบคลาดเคลื่อนบวกกับชัยฏอนนั้นได้ล่อลวงเข้าไป ทำให้เขานั้นมีหลักยึดมั่นที่ขัดแย้งกับอายะอื่นๆจนเป็นเหตุนำไปสู่การปฏิเสธต่ออัลกุรอานโดยไม่รู้ตัว และการปฏิเสธอัลกุรอานนั้นถือเป็นกุฟร เป็นการสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม บางคนไม่ถูกใจกับข้อตัดสินของอัลลอฮ์ในอัลกุรอาน เขาจึงบิดเบือนข้อตัดสินนั้นให้ตรงไปตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขา หรือเพื่อเอาใจผู้อื่น ดังนั้นแล้วเขาได้ทำบาปและผิดพลาดอย่างมหันต์วัลอียาซุบิลละห์ ขอให้เราและท่านทั้งหลาย ได้ห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นพึงระวังคนประเภทนี้เอาไว้ให้ดี อย่าได้รับเอาความรู้ศาสนาจากพวกเขาเหล่านั้น เพราะนั่นคือความหายนะอย่างชัดเจน อย่าได้หลงเชื่อเพียงเพราะเห็นเขานั้นปรากฏตัวอยู่หน้าจอโทรทัศน์ หรือออกงานบรรยายต่างๆ ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน อย่ารับเอาข้อมูลศาสนาจากผู้ใด นอกจากผู้ที่ท่านนั้นแน่ใจแล้วว่าเขานั้นได้รับความรู้มาจากผู้รู้ที่แท้จริง และผู้รู้ท่านนั้นก็รับมาจากผู้รู้ที่แท้จริงสืบเนื่องไปจนกระทั่งถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอิหม่ามนาวาวีท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ไม่อนุญาต ให้ขอคำฟัตวาจากผู้ใดนอกจากผู้รู้ที่มีความเชื่อถือ ดังนั้นการแสวงหาความรู้ที่แท้จริงนั้นไม่ใช่เพียงการค้นคว้าอ่านตำรับตำราเองโดยไม่ผ่านการชี้แนะการศึกษากับครูผู้ที่สันทัดในวิชาการนั้นๆบรรดาชาวซะลัฟได้ถึงได้ตักเตือนถึงการเอาความรู้จากตำราโดยไม่ผ่านครู และเตือนให้เราระวังในการเอาเนื้อหาวิชาการจากคนประเภทนี้ ชาวซะลัฟได้กล่าวเอาไว้ว่า อย่าได้เรียนอัลกุรอานหรือรับเอาความรู้จากผู้ใด ที่ไม่ได้ผ่านการอ่าน หรือไม่ได้ผ่านการเรียนจากบรรดาผู้รู้ อัลกุรอานและวิชาการที่เชื่อมโยงไปจนถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องมุสลิมทุกท่าน จงห่วงใย และเอาใจใส่ศาสนาของท่านให้ดีเถิด เพราะท่านอิบนุซีรีน ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า พึงตระหนักว่า ความรู้คือศาสนา ดังนั้น ท่านทั้งหลายจงพิจารณาให้ดีว่า ท่านนั้นจะรับเอาศาสนามาจากใคร ดังนั้นแล้วในฐานะที่ผมนั้นก็เป็นนักศึกษาคนหนึ่ง จึงอยากจะฝากให้กับเราและท่านทั้งหลายนั้นได้ทำความเข้าใจในเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ให้ดี โดยเฉพาะ การแสวงหาความรู้ อย่าได้นำตัวของท่านนั้นสู่ความหายนะ จงแสวงหาความรู้จากผู้รู้ที่แท้จริง อดทนที่จะเรียนรู้จากเขา และจงระวังคนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้รู้ และกระผมก็หวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงให้การชี้นำแก่ท่านในทุกๆการงาน อะกูลูกาลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذكرنا ومولانا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. وصلوا على نبيكم يا حاضرين وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الشرك والمشركين وكل, وكل من هو عدو للدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة ويرحمكم الله.